คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจาก2สำนักดังมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำนักเสือตกถังแล้วก็สำนักเลขเจาะใจลุงหวังครับ2สำนักดังเลยนะครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมก็เป็นเสือตกถังของอ.พลขอนแก่นนะครับก็จะให้เลขชุด3ตัวแล้วก็2ตัวมานะครับเสือตกถังโดยอ.พลขอนแก่นให้เลข3มาครับท่านผู้ชมครับเด่น3เลยนะครับเลขรองเลข9แล้วก็เลข1ครับแล้วก็ชุด2ตัวเน้นสุด37 30 38 36 32แล้วก็ชุด2ตัวบนล่าง97 90 98 96 92 17 10 18 16 12ครับบนล่างกันได้เลยนะครับแล้วก็ชุด3ตัวทองมาทั้งหมดทั้งมวล5ชุดด้วยกันนะครับได้แก่5 3 7 5 3 0 5 3 8 5 3 6 5 3 2แล้วก็ให้ชุด3ตัวเป็นชุดเด่นได้แก่5 3 7นะครับ ระวังเบิ้ลตัวแสบ11 33และก็99ครับก็เป็นเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะครับเลข3เลข9แล้วก็เลข1นะครับใช้เป็นแนวทางได้เลยครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด1กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักเลขเจาะใจลุงหวังเลขเจาะใจลุงหวังเลขในใจให้เลข7เลข6มาครับบอกว่าเหนือใต้ได้เลยนะครับเลข7เลข6นะครับเลขทะลุใจยกให้เป็นเลข7ครับเด่น7เลยนะครับและชุดคู่เงิน72 73 75 78 62 63 67 68ครับแล้วก็ชุดขุมทรัพย์ครับเป็นชุด3ตัวเน้นๆนะครับให้มาแค่ชุดเดียวเลยนะครับ6 7 3ครับท่านผู้ชมก็6ประตูกันได้เลยนะครับชุดเดียวเน้นๆนี่นะครับเลขเจาะใจลุงหวังให้โชคให้ใจเราแล้วนะครับก็เป็นสำนักดังอีกสำนักหนึ่งนะครับงั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเสือตกถังและก็เลขเจาะใจลุงหวังทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ